สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์แฉถึงแผนพิฆาตพิธาหลังกกต.ตีตกคำร้องคดีหุ้นนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุแผนพิฆาตระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกให้เสียงคนส่วนมากลงคะแนนฝ่ายใดรวมกันได้เกินครึ่งเป็นรัฐบาลบริหารประเทศหัวหน้าพรรคคะแนนมากสุดเป็นนายกแต่ประเทศไทยเลือกตั้งไปแล้วคะแนนก็เห็นกันหมดจนถึงวันนี้ยังไม่รู้ทิศทางวนเวียนอยู่กับหุ้นสื่อตีความไปมาร้องกันไม่หยุดหย่อนยอกย้อนซ่อนเงินประเทศตุรกีเลือกตั้งพร้อมไทยแค่3วันได้รับมอบทำงานต่อไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอย่างไทยคาดว่าอีกนานกว่าจะรู้ใครเป็นนายกแค่หุ้นสื่อที่ปิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แต่ก็จะเอาให้ได้กกต.ดูเหมือนยกคำร้องแต่กลับว่าเป็นหนักกว่าเดิมนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องสวที่ต้องมาช่วยเลือกนายกอีกทำไมระบอบประชาธิปไตยเรามันถึงยุ่งยากมากนักวะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ